สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact แล้ววันนี้เราจะมาทำ เควส เสาแห่งสันติภาพทั้ง 9 ก่อนที่คุณจะเริ่ม quest ได้นั้น คุณจะต้องไปรวบรวมหินแห่งความทรงจำทั้ง 9 ในอดีตนั้นซะก่อนนะครับ โดยวิธีการได้มาคือคุณจะต้องไปเอาไอ้เจ้าจิโอคุลัส ไปถวายให้กับเสาเทพแห่งดิน ให้ถึงเลเวล 10 ซะก่อน มันถึงจะได้มาครบ 9 ลูก โดยการที่จะถวายครบไปถึงเลเวล 10 นั้นคุณต้องใช้จิโอคุลัสประมาณ 130 อันเห็นจะได้ พอคุณหาครบทั้ง 9 ลูกได้แล้ว โดยมันจะอยู่ตรงจุดตรงแผนที่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ทำการวิ่งไปที่เสาครับ แล้วทำการปีนมันขึ้นไป ก่อนจะปีนเช็ค monster ที่อยู่รอบๆเสาด้วยแล้วกันจัดการให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน ไม่งั้นเวลาปีนมันจะลำบากมาก พอปีนขึ้นมา มันก็จะมีช่องให้ใส่หินตรงนี้ครับ ไอ้ที่มันเป็นรูปหน้าอย่างเงี้ย แล้วกดใส่เข้าไป เสามันก็จะแตกออกครับ นี่เป็นรูปทรงอย่างที่เห็น แล้วผนึกก็จะทำการโดนปลดไปขั้นแรก ต้องทำอย่างนี้ทั้ง 9 เสาครับ แล้วแต่ละเสาเวลาปลดล็อกก็จะมีหีบปรากฏขึ้นมาให้เก็บ สำหรับใครที่มึนว่าเสาทั้ง 9 มันอยู่ตรงไหนวะ ให้คุณวาร์ปมาที่จุดนี้ตามในแผนที่นะครับ แล้วคุณก็มองออกไปไกลๆเนี่ย เราก็จะเห็นทั้ง 9 จุดได้อย่างชัดเจนพอคุณปลดผนึกจนถึงเสาอันที่ 9 ซึ่งเป็นอันสุดท้าย ประตูวิหารก็จะถูกเปิดออก เราเดินเข้าไปในวิหารกันเลยดีกว่า พอคุณเข้ามาในวิหารก็จะเจอกับพวก monster แล้วมันก็จะลุกขึ้นมาสู้กับเรา ให้คุณจัดการมันให้ได้ เวลามันมีเกาะไฟขึ้นมา ให้คุณใช้พวกตัวระยะประชิดหรือตัวดาบใหญ่ ตีไปที่ไอ้ตรงแท่นหินตรงนี้ด้วย แล้วเกาะมันก็จะหายไป คุณจะได้สู้ได้ไม่ยาก เวฟที่2จะเป็นไอ้ตัวมุดดิน2ตัว
バーバラ、黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
แล้วพอเข้าเวฟที่3ซึ่งเป็นเวฟสุดท้าย ไอ้ตัวหุ่นยนต์บินได้มันก็จะออกมา คุณไม่สามารถโจมตีมันได้ ก่อนอื่นคุณจะต้องทำลายเกาะมันซะก่อน ตามจุดสีเหลืองๆที่เขาชี้มา ให้คุณจัดการทำลายมันซะก่อน
まだ
โอ้โห ตายเลย เราต้องระวัง
皆様を守りたいのに。
missile มันดีๆนะครับ มันยิงแรงมากเลย พอทำลายเกาะเสร็จได้ก็ไปจัดการกับตัวมันได้เลย
黒き翼よ、昼夜を切り裂き。
แล้วหลังจากนั้นพอเลือดไปลดไปได้ระดับหนึ่งเกาะมันจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณไปทำลายอีกครั้ง และจากนั้นค่อยจัดการมัน ต้องทำสลับกันไปอย่างนี้จนกว่าจะจัดการมันได้ในที่สุด
みんなを、痛いよっ、やあ、はっ。
พอจัดการมันได้เสร็จ ประตูชั้นในก็จะถูกเปิดออก ผมแนะนำเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเจอไอ้บอสตัวนี้นี่ควรจะไปอัพไอ้พวกตัวละครที่โจมตีระยะไกลอย่างพวกธนูหรือนักเวทมาให้เลเวลกับของถึงซะก่อนนะ ไม่งั้นจะตีลำบากมาก พอเข้ามาเราก็จะเจอกับหีบสมบัติ2กล่อง อาติแฟค5ดาว Royal Flora เดี๋ยวขอดูออปหน่อย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า option ไอ้พวกนี้มันจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะ ถ้าเกิดใครไม่เหมือนก็ลองแชร์มาได้นะ แล้วของอีกอย่างหนึ่งในหีบที่เราได้มาก็คือไอ้แหวนอันแสนหม่นหมอง งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปหากับคนที่รับซื้อแหวนที่อยู่ในเมืองกันเลยแล้วกัน เราสามารถขายกับ NPC ได้ 2 คน แต่จะเลือกได้แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น โดยคนแรกจะเป็นหลินหลาง
お一人様。
ไอคนที่รับซื้อหีบสมบัตินิรนามกับเรานั่นแหละ
父ちゃんいつから帰ってないっけ？
โดยพอกดคุยก็จะมีหัวข้อขึ้นมาว่าคุณช่วยดูของโบราณชิ้นนี้หน่อยได้ไหม โดยเธอจะให้ราคาแหวนวงนี้ในราคา 200,000 โมล่า ถ้าคุณยังไม่ขายให้กดคิดดูก่อน ต่อมา NPC อีกคนเขาจะอยู่ข้างใต้ตรงจุดนี้ครับ เป็น NPC ชื่อโบไลใช่เปล่าวะ พอกดคุยกับเขา เขาจะเสนอราคาแหวนให้ในราคา 180,000 โมล่า กับของแถมอีกนิดหน่อย ตอนนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วล่ะครับว่า คุณจะพอใจกับ 200,000 โมล่า หรือ 180,000 โมล่ากับของแถม สำหรับผมถ้าเกิด 200,000 กับ 180,000 มันก็ห่างกันไม่มากไปลงเลไลเอาก็ได้ ผมเลยตัดสินใจจะเลือก 180,000 โมล่ากับของแถม เอาละพอกดขาย คุณก็จะรับไพโมเจม 50 เม็ด เงิน 180,000 โมล่า แล้วก็อาหารระดับ 5 ดาว อันนี้ครับไอหารระดับ5ดาวเนี่ยผมมีอยู่แล้วไงมันเคยขึ้นประมาณเท่านี้ มันก็ถือว่ามันก็คุ้มนะถ้าคุณสู้กับพวกบอสหรือ monster ไม่ไหวกดไอ้นี่เนี่ยจะช่วยคุณได้มากเลย เอาละครับก็เป็นอันจบ quest เสาแห่งสันติภาพทั้ง9 แล้ว
遥か彼方にいる従者たちは。
หากคุณชอบคลิปของเราแล้วก็
冒険者協会の皆様のことなら
สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ
心配ご無用です。
คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเราติดตามชมกันได้สวัสดีครับ